ถ้าอยู่ยอดมันนี่สละสิทธิ์นะ ต้องปักหมุดไว้แล้วค่อยกลับมา
พร้อมอะไรบางอย่าง
พร้อมอุปกรณ์ เราต้องเตรียมพร้อม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งนะคะ คือแผนการนะคะ แต่แล้วนะคะก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ <laughs> กลางทางค่ะ เห็ดค่ะ <laughs> เจอเห็ดนางรมนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ไม่พลาดนะคะ แล้วก็เก็บเอา
ชุดนี้ไปช้อปปิ้ง
<laughs> ชุดช้อปปิ้งไปลุยเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆ
โอ้โหโหอีโมมัน
<laughs> มาหนึ่งงานแต่ว่าได้สองงานกลับบ้าน
ปักหมุดเตรียมกลับมาอีกรอบสอง
<laughs> อันที่สูงก็เอาไม่ได้เรามีการปักหมุดนะคะ
รอบหน้าอุปกรณ์พร้อม ปีน
<laughs> จะมีการปีนเกิดขึ้นนะคะ <laughs> อย่างที่แน่ๆเราได้วิวสวยๆนอกบ้านนะคะ วันนี้อากาศดีดีค่ะ
แดดดีอากาศดี
วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องรัก
Bicester Village ค่ะ Oxfordshire
Bicester Village ค่ะ ครั้งแรกนะคะต่อยไม่เคยไปนะคะ
Outlet Outlet
น้องรักพาไปนะคะละลายซับนะคะวันนี้
ใครจะฝากซื้อแบรนด์เนมก็รีบๆนะคะ
<laughs> ใครจะฝากซื้อก็มานะคะ
ควักให้ไวค่ะ
<laughs>
โอ้ที่ แม่ขึ้นไปนั่งนั่งขุนไปใช่ลูก
ไหน
เอา
Very well.
มันคือมืดแต่ละเอาโทรศัพท์หนูหรือเปล่าพี่ โทรศัพท์หนูหรือเปล่า โอเค Oh, we've still got one more. Sorry. เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อกี้ยังไม่ได้นะ พี่มันมืดมืดหน่อยไปปรับแสงเอาได้ไหมอ่ะ
There we go. If you get it high up, you get.
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเรามาเจอเห็ดนางรมนะคะนี่ นี่ข้างล่างมีน้องกวางกินไปบ้าง
เก็บเลยได้ไหมอ่ะ
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้หรอพ่อแม่
นี่นี่นี่โอ้ยเยอะมาก
ถ่ายให้หน่อยเอียนบอก
นี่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 
<laughs> บอกเอียนว่าช่วยฉันมาเก็บ
นี่ นี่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 
mushroom picking honey ลูก
นี่
เก็บเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์ปักหมุดไว้
โอ้ย โอ้ย
พี่แล้วข้างบนเราล่ะ หาไม่
ปีนนะ
ปีนยังไงกางเกงสีขาวสเปรย์กับเดลมาก
นี่ทุกคนวันนี้เราเจอเห็ดค่ะพามาเก็บเห็ดอุ้ยมีพ่อใหญ่ปั่นรถจักรยาน ข้างล่างมีน้องกวางกินดิดูดิ
เขาเก็บกินแล้ว
นี่ไงใช่
เขาก็รู้วิธีกินอยู่
โน่ข้างบนก็มีค่ะเพื่อนๆ
มาไหมเมีย
<laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากเจอเห็ดแล้วคือตื่นเต้นมากนี่กำลังอ่อนกำลังขึ้นเต็มเลยน้องรัก
นี่กำลังอ่อนอันนี้กำลังอ่อน
เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยข้างบนนะ
พี่ปักหมุดไว้
อ่านให้หน่อยว่ามันใช่วิดีโอไหม อ๋อเดี๋ยว
นี่เราไทยเห็นนะ
นี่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 เก็บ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 
เอา เก็บเลยได้เก็บเลยได้เก็บไปบอดไอ้นี่ไอ้ลี่ห้องตาย
เก็บไหนไหนน้องรักเอามาดูที่มือหน่อยดิ
หันไหม นี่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 ค่ะนี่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 เลยนี่นี่ นี่นี่เลยเห็ด
นี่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  นี่
แม่เขาสิเก็บไว้จังไหนสูงสูงนี่
ตอนนี้เรากำลังขับรถผ่านน้องกวางมานะคะเพื่อนๆแต่คืออยู่ไกลมาก
แองหน้ามันกินแองหน้าแม่ธรรมชาติ
ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้ค่ะตัวใหญ่มาก นี่